ใส่โบนะครับใส่โบโบ กินคันพุ่งเลยครับ กดโน้มดีครับแต่ไม่ได้ สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลาไปยังหมายบ่อบึง200ปีครับ หมายนี้เป็นหมายธรรมชาติครับหมายฟรี อยู่ซอยรังสิตปทุมซอย10ครับ อำเภอธัญญะครับจังหวัดปทุมธานี วันนี้ก็ สนับสนุนโดยเหยื่อขุนสับครับวันนี้เอาเหยื่อขุนสับมาเทสครับ หมายนี้ก็มาเป็นครั้งที่2ครับ ไม่รู้ว่าจะหาบหรือจะแห้วครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายกันครับ วันนี้ก็ลงเบ็ดทั้งหมด6คันครับ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่าแล้วครับ 7:10แล้วครับ วันนี้ก็มากับไนท์แล้วก็ น้องครับ ลงเบ็ดกันคนละ6คันครับวันนี้ วันนี้เอา เหยื่อขุนสับ มา test ครับเหยื่อขุนสับของนักกุ้งครับ เดี๋ยวรายละเอียดยังไงผมลงไว้หน้าเพจให้ครับ ถุงละ50 บาทครับผสมน้ำตกได้เลยเป็นเหยื่อสูตรสำเร็จครับ มีหลายสูตรครับเข้าไป ค้นหาดูได้หรือโทรสอบถามน้าได้ วันนี้ก็มากับ จอมป่วนครับ ไปแอบอยู่ไหนไม่รู้ ดุกดิกไม่ได้มาด้วยเลยครับดุกดิกตั้งแต่เสียไปแล้วตายไปแล้วครับ วิ่งตามครับ เดี๋ยวพอร้อน หน่อยก็ร้องกลับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ปลานิลไซส์สวยๆให้นานาได้รับชมหรือเปล่ากับหมายบึง200ปี รัตนโกสินทร์ครับ แต้มแรกมาแล้วครับไซส์กำลังดีครับ โอ้ ตอนนี้ก็จะ10 โมงแล้วครับ ปลาก็เริ่มเข้ากินเหยื่อแล้วครับ ส่วนมากจะเป็นไซส์ปลาเค็ม เศษขยะเยอะครับพวกเศษถุงเวลาปลา กินเหยื่อดึงไปก็ไปเกี่ยวถุงครับ ติดขึ้นมาเยอะครับพวกถุงพวกเศษ ต่างๆ เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับวันนี้ เยอะครับวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยครับ วันนี้เป็นวันที่10ครับ10 กุมภา แน่นเลยครับเป็นหมายธรรมชาติครับ หมายธรรมชาติไม่ต้องเสียเงินปลาเข้าอาทิตย์ที่แล้วครับ อาทิตย์ที่แล้วนั้นนะมาตกกันเยอะครับได้กันไปเยอะ ผมมาก็เริ่มห่างตัวแล้วครับ เดี๋ยวนั่งไปเรื่อยๆครับเวลาอีกยาวไกลครับกะว่าสัก บ่าย 3 โมงกลับครับเดี๋ยวต้องไปรับรถ เอารถไปซ่อมทิ้งไว้ อันโน้มนะครับไม่รู้ว่าช็อกเกอร์หรืออะไร น่าจะเป็นช็อกเกอร์หมุนมาอย่างนี้ ช็อกเกอร์ไซโลครับ โห แต่ละตัว <laughs> ใส่เป็นโลเลย <laughs> นี่ก็ตัวหนึ่งครับ เพิ่งเอาขึ้นมา ตัวเป็นโลเลยครับ ใสกำลังดีครับ กินห่าง ใส่โบนะครับใส่โบโบ กินคันพุ่งเลยครับ กดแล้วครับ ขัน ที่หนึ่งขวามือสุดครับ ใสกำลังดีนะครับ ใสอ้วนๆสวยๆครับ โอ้โหกดแล้วครับ กดแล้ว กดแล้วครับ อุ้ยสองคันเลยครับ กดแล้ว โอ้โห
ว่างเปล่า
ตัวอย่างเดียวช็อกเกอร์ แต่ละตัวเป็นโลเลยครับ
เดี๋ยวหมดชุดนี้ก็ทยอยเก็บครับ อันไหนขึ้นมาก็ไล่เก็บเลย ตอนนี้ก็จะบ่าย 3แล้วครับ บ่าย 2 โมง 45 นาที เดี๋ยวต้องรีบกลับไปรับรถครับ ก็ถือว่ามาเช็คหมายครับ ปลาก็ กินห่างหน่อยครับ แต่ก็พอมีตัว ช็อกเกอร์ตัวเป็นโลเลยครับช็อกเกอร์ ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3ละ เดี๋ยวต้องรีบไปทำธุระต่อครับ ปลาวันนี้ก็ถือว่ากินห่างครับ แต่ก็ยังมีตัวครับ เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยกัน ไล่เก็บแล้วครับ แต่ก็ยังเหลือหนาแน่นครับ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการครับ ก็ถือว่ามาเช็คหมายครับ เดี๋ยวให้นายยกขึ้นมาครับ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปะปนครับ ไซส์ก็ถือว่าพอได้ครับ ไซส์ ก็โอเคครับ สำหรับหมายธรรมชาติครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ